เฟื่องเป็นคนต้องทำงาน multitask บ่อยค่ะ เวลาที่จะต้องเขียนคอลัมน์หรือว่าเขียนบล็อกนะคะ หน้าหนึ่งก็ต้องเปิดเว็บหาข้อมูล อีกหน้าหนึ่งเปิด document ไว้พิมพ์พิมพ์พิมพ์ อีกหน้าหนึ่งก็ไว้ดู YouTube ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ บางทีก็อยากจะได้อะไรที่มันแบบใหญ่ๆ ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่น บ้า ไม่ใช่ เป็นเฟื่องลดาห้ามป่วยห้ามพักห้ามตายนะคะ เชื่อว่าทุกคนรอผลงานอยู่ request มาทุกช่องทางเลย พี่เฟื่องเมื่อไหร่จะ review เมื่อไหร่จะ review เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีขึ้น เพราะว่าได้อุปกรณ์ใหม่ล่าสุดมาแล้ว นั่นก็คือ ทาดาดาดาม ชุดหมอนพร้อมผ้าห่มนะคะ ทีนี้จะได้นอนเต็มตื่น <laughs> ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่น นั่นแหละ บ้าล้อเล่น นี่ต่างหากจอ LG Monitor นะคะ 34UC98 จอใหญ่โค้งสวยงาม เป็นขนาด 21:9 นะคะ แล้วก็เป็น Curved Ultra Wide Monitor ด้วย ความคมชัดเนี่ย Quad HD นะคะ โอ้โห ชัดแจ๋ว และที่สำคัญเป็นแบบ IPS ด้วย เราสามารถมองจากมุมไหนก็ได้ ไม่มีการแบบบิดเบือนสะท้อนสี แล้วที่สำคัญสีคมชัด ไม่มีมุมบอด เหมาะกับการนั่งทำงานมาก ๆ เลยทีเดียว คือตอนแรกที่เฟื่องไม่ยอมใช้จอใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่ากลัวค่ะ แอบแบบเฮ้ยมันจะติดตั้งยากมันจะเกะกะอะไรเปลืองที่เถอะทะหรือเปล่า แต่จอนี้เนี่ยไม่เลยนะคะ ง่ายมากๆวิธีการติดตั้งแบบผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้อะแค่แบบนี้ค่ะครับ นี่ค่ะมีจอแล้วก็มีขาตั้งนะคะ วิธีการติดตั้งครับ ใส่เข้าไปค่ะ เสร็จละ ง่ายมากเหลือเกินปุ๊บตั้งมา ฮัลโหล <laughs> ซึ่งสามารถปรับจอนะคะ โค้งเงย อะไรก็ได้แล้วแต่เลย คือแบบว่าสรีระศาสตร์เขาออกแบบมาดีมาก เนี่ย อันนี้ก็ขึ้นลงสบาย แล้วแต่ เพราะปกติเรานั่งทำงานเราก็แบบมีระดับสายตาที่ต่างกันใช่ไหมคะ วางแขนเดี๋ยวเมื่อย เนี่ยปรับแค่นี้ฟึบ ชาร์จฟับนอนอเจ๋งอ่ะ และดีไซน์ของจอนี้นะคะ มีรางวัลการันตีด้วย ทั้ง CES Innovation Award IF Design Award แล้วก็ Red Dot Award ค่ะ เขาบอกว่านี่เป็นการดีไซน์แบบ Arc Line นะคะ เป็นตามหลักสรีรศาสตร์ Ergonomy อะไรเงี้ย โค้งสวยงาม ก็สวยจริงๆอะ่ะ เห็นแล้วแบบ สุดยอด ทีนี้ชแวบมาดูข้างหลังนะคะ มาดูพอร์ตกันว่ามีพอร์ตอะไรบ้าง เขาให้พอร์ต HDMI มา 2 พอร์ต USB 3.0 มา 2 พอร์ต และที่สำคัญและเป็นไฮไลท์เลยก็คือ เขาให้ Thunderbolt ที่ไว้ต่อกับ Mac นี่แหละค่ะ มาให้ถึง 2 พอร์ต คือเป็นจอที่ค่อนข้างมีน้อยในตลาดนะคะ ที่มี Thunderbolt มาให้ เพราะว่าปกติต้องไปต่อกับอะแดปเตอร์อีกที ถามว่า Thunderbolt ดียังไง เขาส่งผ่านข้อมูลได้เร็วกว่า USB 3.0 เนี่ยถึง 4 เท่าเลยทีเดียว เจ๋งอ่ะ ถามว่าเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องทำงาน multitask แบบเฟื่องเนี่ยแหละค่ะ คืออย่างเช่นสมมุติเวลาเขียนบล็อกก็ต้องมีหน้านึงเอาไว้เขียนบล็อก หน้านึงเอาไว้หาข้อมูลประกอบ อีกหน้านึงเอาไว้แต่งรูป แล้วก็สลับไปสลับมาเนี่ยต้องเล่นไลน์หรือบางทีก็ต้องไปตอบ message ใน Facebook นะคะ เพราะฉะนั้นจอนี้ค่ะเขาออกแบบ user interface มาสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ สามารถ split จอได้ถึง 14 แบบ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเวลาแพ็กเกจเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับ CD นี้ LG ให้มาเลยนะคะ เป็น driver ลงไปก็จะมีโปรแกรมชื่อว่า On Screen Control ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาหน้าจอแบบไหนก็จะมี preset มาให้เรานะคะ เราก็เลือกไปสมมุติว่าเฟื่องอยากได้สัก 4 จอแล้วกัน นี่เขากระจายตัวให้เราได้เลยนะคะว่าอ่ะอันนี้ Lightroom อยู่นี่ อันนี้Word อยู่นี่นะคะ หรือว่าอันนี้เป็น Facebook อันนี้เป็น Google สะดวกมาก ๆ แล้วก็ยังจัดจอได้อีกหลาย ๆ แบบด้วยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นมันจะไม่เจ๋งใช่ไหมคะ บอกแล้วว่ามาพร้อมพอร์ต Thunderbolt เราสามารถทำจอแบ่งย่อยไปได้อีกค่ะ โดยที่เราสามารถเลือก Input เพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้เป็นจอหลักเนาะ แล้วก็สมมุติว่าเฟื่องต่อ MacBook ของเฟื่องนะคะ เข้ากับหน้าจอนี้ก็ไปที่ Setting Menu PBP นี่ก็จะมีการทำให้เรา split จอได้ Sub ก็คือจอย่อยนะคะ ฟับ เราก็เลือกอันนี้เฟื่องต่อไว้แล้วกับสาย Thunderbolt กับ Mac นะ นี่ สังเกตได้ว่าหน้าจอ Mac ของเฟื่องนั้นก็จะมาปรากฏอยู่ที่นี่ นี่สะดวกมาก ๆ นะคะ แล้วอันนี้เราก็ยังสามารถใช้เป็นจอต่อขยายเพิ่มได้อีกด้วย และจริง ๆ แล้วเนี่ย driver นะคะเขาก็สามารถ split จอ Mac ได้อีกทีด้วยแปลว่าเราสามารถแบบย่อยๆๆๆๆได้ตามความต้องการแล้วแต่จะ create เลยนะคะ แบบนี้จะไม่สะดวกใช่ไหมต้องทำการกลับด้าน มาทำให้ ฟับ จอ Mac ก็จะอยู่กับติดกับอันนี้แล้วเพราะเราก็เลื่อนตรงนี้ไง แล้วนี่ก็มาเข้าอันนี้ไง นี่ไง ตัด iMovie ไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปนะคะ รับรองว่าฟินแน่นอนค่ะ และแน่นอนนะคะ สิ่งนี้ก็ยังเหมาะกับช่างภาพที่ต้องการความสดความถูกต้องของสีไม่ผิดเพี้ยน หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับกราฟิก แล้วก็ตัดต่ออีกด้วยค่ะ เพราะว่าสีเนี่ยมั่นใจได้ว่าชัดสวยแล้วเป๊ะมาก ๆ ค่ะ คือสรุปแล้วเนี่ยนะคะ แทนที่เราจะทำงานแบบเดิมๆ มีหลาย ๆ จอกระจัดกระจายทั่ว ๆ ไป หรือว่าเอาจอแบน ๆ มาต่อกัน 2 จอ 3 จอ เราก็รวมทุก ๆ จอมาอยู่ในจอเดียวนี้แหละค่ะสำหรับ LG Curve Ultra Wide Monitor ค่ะ แล้วยิ่งถ้ามี Mac 2 เครื่องนะ คือเขาให้ Thunderbolt มา 2 พอร์ตใช่ไหม แล้วก็ต่อต่อปุ๊บ split ในแต่ละ Mac แยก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 ได้อีก แล้วถ้าเรามี Mac ที่เป็น MacBook อีกเนี่ย มันก็จะมีอีกจอหนึ่งแยก คือไม่รู้จะมีกี่จอมันเยอะ แล้วมันก็แบบว่าฟินแน่นอนนะคะแบบนี้